ยินดีต้อนรับสู่เทศกาลคริสต์มาสครับผมเซน Thesene Center นะครับวันนี้ก็จะเป็น vlog นะครับวันหนึ่งของเรานะฮะที่จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสของอัสสัมชัญนครราชสีมาเรานะครับท่านผู้ชม กิจกรรมที่เราจะทำกันในวันนี้นะฮะก็จะมีเปิดไฟต้นคริสต์มาสนะฮะตอนช่วงเย็นจากถ้ำกุมารนะฮะผมก็จะไปช่วยงานนะไปถือกางเขนนะครับโอ้โหใส่ชุดขาวยืนกอดอกอย่างเท่ <laughs> นะฮะท่านผู้ชมเราก็จะ vlog ไปแบบนี้เรื่อยๆนะถ่ายไปนะฮะถ้าท่านผู้ชมเบื่อนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ออกไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมยินดี โอเค ท่านผู้ชมครับ เวลี่เลียวครับ ครับผม จะถวายพระกุมารแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม อันนี้กล่องไม่มีครับหยิบจากตรงนี้เลย
นี่ออกก่อน
ไม่รู้เขาให้เราทำอะไรล่ะ
นี่ใส่เข้าไปในนี้
แล้วใส่
ก็เอาแกะออกก่อนไง
แกะตรงไหนอะ
เอ้า
เอาคุณ
กรรไกร
โอ้ท่านผู้ชมนี่ ใครอยากเรียนอัสสัมชัญ อ่ะฮะเก็บไว้ให้หน่อยฮะ หยิบได้หยิบครับ
คุณช่วยผมหน่อยสิ
นี่นะครับ
เดี๋ยวถ่ายเลยค่ะ เขา
นี่
เอ้า กล่องเดียว ใส่สองอัน
อ๋อ
มันใหญ่
ไม่ก็รู้ว่าแต่ตัวแทนห้องคุณมีสองคนไม่ใช่
ไปหยิบมาอีกกล่องเลย
แล้วนี่คือแล้วอีกคนหนึ่งล่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
อ้าวแล้วอีกคนหนึ่งทำยังไงอ่ะ ปวดแขนไหมครับ
ห้องผมมันอินดี้มากฮะ
อินดี้สุดๆครับพระกุมารจะได้แกะของขวัญไหมครับเนี่ย
ผมเนี่ยแกะได้ไหมได้
คัดก่อนได้ไหม
ก็ได้ ตอนเช้าเราก็จะมีทุกคนนะตัวแทนห้อง ห้องละ2คนนะครับ ถือกล่องของขวัญนะครับเพื่อที่จะเอาไปให้พระกุมารเยซูตรงนั้นนะครับ ก็ตอนเช้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเรียนนะฮะก็เดี๋ยว5 โมงเย็นนะครับมาเจอกันนะตรงนี้ฮะเราก็จะมาทำพิธีเสกถ้ำพระกุมารกับเปิดไฟต้นคริสต์มาสปีนี้ฮะต้นคริสต์มาสกับถ้ำพระกุมารโรงเรียนเรานะโอ้โหสวยงามอ่ะก็มาเจอกันตอนเย็นครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะตอนนี้ผมก็ เปลี่ยนชุดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีการเสกถ้ำพระกุมารนะครับเดี๋ยวผมก็ให้ตากล้องเรานะฮะ ก็อัดไปนะครับผมก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับเพราะอยู่ในช่วงพิธีการนะครับก็ฝั่งนั้นเขาก็เตรียมเทียนนะฮะก็จะมีไม้กางเขนนะก็จะมีการเปิดไฟต้นคริสต์มาสบอกเลยว่าตอนคืนสวยมากเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวให้ตากล้องเราไปถ่ายรอบๆว่าตอนคืนมันโรงเรียนเราจะสวยขนาดไหนนะครับ
พระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้า ความรักของพระบิดา และความสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
คณะพระดา คณะครูและนักเรียนที่รักทุกคน ในวันนี้พวกเรามีความยินดีมาชุมนุมกันเพื่อทำพิธีเสกถ้ำพระกุมารนี้ และวันนี้เป็นโอกาส เสกป้ายโรงเรียนของเราที่อยู่หน้ารูปแม่พระด้วย ให้เรา กราบอ้อนวอนขอให้พระองค์ประทานพระสถาน
3 2 1 เย้
พรขอพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับสำหรับพวกเราโอกาสคริสต์มาสที่จะมาถึงแล้วก็ปีใหม่ด้วยนะครับ เพราะวันนี้เรามาอยู่ร่วมกันเพื่อ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการบังเกิดมาขององค์พระกุมารเจ้า พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระพร จากองค์พระกุมารเจ้าจากพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
วจนะพิธีกรรมนะครับในการเสกถ้ำ ครับเสกรูปพระแล้วก็ป้ายโรงเรียนของเราได้จบแล้วนะครับ ให้เราไปในสันติสุขขององค์พระเจ้าเถิด ขอขอบพระคุณพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
เป็นไงกันบ้างครับกับงานคริสต์มาสของโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาครับวันนี้ก็จะเป็นพิธีเปิดไฟต้นคริสต์มาสนะครับแล้วก็เสกถ้ำพระกุมารเยซูนะครับในวันนี้นะครับก็ สำหรับคริสต์มาสนี้นะครับผมก็ขออวยพรท่านผู้ชมนะครับที่ติดตาม Thesene Center ที่ขณะนี้ท่านผู้ชมที่กำลังดูคลิปอยู่ผมก็ขออธิษฐานของพระเยซูคริสต์เจ้าพระแม่มารีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านผู้ชมเคารพนับถือนะฮะ ประทานพรให้ท่านผู้ชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปีใหม่นี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขเหมือนกันทั่วหน้าเลยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน Thesene Center ด้วยนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ